ผมเห็นมันตีลังกาลงนี้อยู่
ขอมาอีกขอมาอีก
แล้วไปไหนกันครับเนี่ย
ไม่เห็นรอยร่องรอยกิ้งมาเหรอ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่โอเคเท่าไหร่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราภายในวันเดียวนะครับ หลังจากที่พวกเราได้ทานแหนมเนืองที่อุดรเสร็จแล้ว ก็คือจะมีน้องเอนะครับน้องเออยู่ที่อุดรแล้วก็ผมแล้วก็สหายโยมี3คนนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้องเอก็จะกลับผมกับสหายโยก็จะกลับขอนแก่นนั่นเอง
เดี๋ยวกันนี่
เดี๋ยวบอกลาน้องเอนิดนึงนะฮะ โอเค ตอนนี้พวกเราก็จะกลับขอนแก่นนะครับ ประเด็นก็คือวันนี้ผมก็จะมารับอะไรที่จะเอากลับบ้านไปแต่ว่าผมก็ดันลืมกระเป๋านะครับ ดูที่เบาะท้ายสายโยเห็นไหมฮะนั่นเห็นกล่องไหมครับ <laughs> นั่นก็คือกล่องอะไรนั่นเอง ตอนนี้ คิดขึ้นได้นะครับ อยากจะ ให้สหายโย มาลองขับขี่รถของผมผมก็จะไปขับขี่รถของสหายโยดูนะครับผม
ลองขี่ดูเปลี่ยนนั่นขี่ดูผมไม่ยัง สังเกตเอา
เพราะว่านี่เห็นไหมครับเห็นกล่องอะไรไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกิดอะไรกับมันนะครับ
เห็นเลย
สหายโยอยากจะลอง ว่ารถแนวนี้มันเป็นยังไงก็มาดูกันตอนนี้นะครับผม
วันนี้สหายโยก็ขี่รถของสไรเดอร์
ไป ไม่ต้องสนใจนะครับสำหรับเสียงในฟิล์มก็คือ อะแดปเตอร์ของไมโครโปรผมมันเสียนะครับ ก็เลยต้องมาพากเอาทีหลังนะ ตอนนี้พวกเรากำลังมุ่งหน้า จากจังหวัดอุดรสู่ขอนแก่นนะครับ ผมน้องเอก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เสื้อสีส้มเจอกันทริปหน้านะน้องเอ ตอนนี้ก็จะเดินทางกับสายโยโอ้โหนะฮะเราดูเลยนะครับผมข้างหน้าผมเพิ่งมาสังเกตรถตัวเองว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองในลักษณะของการมองจากเบื้องล่าง <laughs> ด้านหลังอะไรไม่ใช่เบื้องล่างเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือเพิ่งมาดูรถตัวเองตอนมีคนขี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับล้อบาดใจสาวๆเลยทีเดียวน่าจะ ดึงดูดเรียกพี่หนวดหรือว่าตำรวจได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับล้อลักษณะนี้ <laughs> ขี่ด่านไหนก็ไม่น่าจะรอดด่านนั้นนะครับโอ เคนะครับมาติดตามกันไปเลยนะครับกับการเดินทางของเราสหายโยกับ SoL Rider เดินทางไปขอนแก่นนะครับ ผมต้องบอกย้ำเตือนนะครับว่ามันจะมีเรื่องราวสองอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเรานะครับ เป็นเรื่องที่ไม่โอเคเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็มาดูตูดสหายโยไปก่อนนะครับ ผมตอนนี้ก็พูดอะไรพร่ำบ่นไปเรื่อยเพราะตอนนั้นคิดว่าอะแดปเตอร์ไมค์มันไม่มีปัญหาแต่ว่า ท้ายสุดพอเอาคลิปมาตัด เสียงมันไม่มีเว้ย <laughs> โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ขี่ตามสหายโยไปก่อนนะครับ ดูว่าสหายโยจะพูดว่ายังไงมีการมา หมอบใส่เรานะครับเราก็แซงมา เครื่อง250มันจะมาสู้เครื่อง300ได้ยังไงเห็นไหมแซงขึ้นมาอีกแล้วนะครับสหายโยท่านผู้นำของพวกเรา ตอนนี้ก็ขี่ ตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเบื้องหน้าพวกเราจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมาติดตามเลยนะครับผมเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่ ไม่คาดฝันเช่นเดียวกันนะครับ ดูนะครับผมรถผมมันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวสักพักสักครู่ก็จะหาที่จอดนะครับผมจอด เปลี่ยนรถเพราะว่าเบื้องหน้าอาจจะเจอด่าน พวกเราก็ต้องขับขี่รถใครรถมันนะครับเดี๋ยวตำรวจโบกอ้าวแล้วทำไมรถคุณเป็นคันนั้นแล้วมาขี่คันนี้แล้วจะเป็นประเด็นอีกนะครับเราก็ต้องนี่แหละนะครับหาที่ เปลี่ยนรถกันนะ โอเคน่าจะถึงที่แล้ว ต้องจอดสักครู่นะครับผม ได้ลิ้มลองรถ ทรงโมตัดไม่รู้เป็นยังไงนะครับสหายโยผมก็นานแล้ว
โยไปขี่กันนาน แล้วเข้าด่านอีก
เออว่ะ
เห็นไหมฮะเปลี่ยนรถกันเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเจอด่านข้างหน้า
ไป
น่าจะมีนะครับเพราะว่าขามาก็มีแล้วก็เจอโดนโบกไปแล้วหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับตอนนี้ก็ให้สังเกตที่กล่องด้านหลังของสหายโยก่อนนะครับเห็นไหมฮะกล่องอะไรที่ <laughs> ผมมาเอาที่แถวๆนี้แต่ว่าประเด็นคือมึงลืมเอากระเป๋ามาใส่โอ้โหตอนนี้เราก็วิ่งอย่างความเร็วแสงไปนะครับผมแต่ว่าอย่าไปสังเกตที่เรือนไม้นะครับมันอยู่ราวๆ90ไม่เกินนี้นะฮะ <laughs> โอ้โหความเร็วขนาดนี้นี่รอสซี่ยังอายนะครับผมอีกนิดใจเดียวนี่ไหมครับเจออะไรเข้าแล้วนะฮะ
ขอมาอีกขอมาอีก
ผ่านมาแล้วทีนึงเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้ก็ผ่านตรงนี้ไปแล้วฮะเพิ่งอยู่กลับไปเอง ครับ
คนละส่วนกันครับผม
ครับครับครับไม่เป็นไรพี่
คุณใจไปก็คือ
ครับ
เบียร์ไปไหนครับ
เพิ่นเวียผมเพิ่งโอนพี่เพิ่งซื้อรถมือสองมา
ไป
จากเชียงใหม่มีแป๊บหนึ่ง
ฝั่งนู้นก็ตรวจแล้วครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เขาดูอีก
ฝั่งนู้นตรวจแล้วบอกใช่ครับ
ใช่ครับ
ผ่านไปทีนึงแล้วครับ
ไม่เป็นไร ครับครับขอบคุณครับพี่
แล้วไปไหนกันครับเนี่ย
ก็จริงๆเอามารับรถที่กุมภาวานี่แหละจะกลับขอนแก่น
โอเคโชคดีนะขอนแก่นครับผม
ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับ
พวกเราน่าจะรอดเพราะหลวงพ่อโกโปรหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับเพราะพวกเรามีกล้องอยู่ด้านหน้าแต่ก็ไม่เป็นไร พวกเราก็นั่นแหละมีหลักฐานเอกสารเรียบร้อยนะครับแต่สังเกตที่ท้ายรถของสหายโยนะครับกล่องอะไรยังอยู่ดีนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักชั่วอึดใจก็จะมีดราม่าอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับผมตามมาเลยนะฮะดูตอนนี้กล่องอะไรยังอยู่ดีขอแซงอัตราโยไปนิดหนึ่งนะฮะ ไป ขอจะพาทุกท่านเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ากลัวท่านจะเสียเวลาไปดูคลิปอื่นของช่องอื่นนะฮะ ปั๊บสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะพาทุกท่านมาชมดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นกับผมและก็สหายโยนะครับ อึดใจเดียว คือในระหว่างที่ผมขี่มาเนี่ยผมก็มองกระจกหลังเลยเอ๊ะทำไมสหายโยมันหายตัวไปไหนนะก็คือจริงๆผมก็ขี่ทิ้งมันมานั่นแหละนะครับแต่ว่าความเร็วระดับ YZF R3 ไม่น่าจะช้าได้ขนาดนี้ผมก็เลยตัดสินใจชะลอดูอ้าว ก็มองกลับไปดูด้านหลังนี่มันว่างเปล่าเลยนะครับเอ๊ะมันไปไหนของมันหรือว่ามันจะรถล้มก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะมันทางตรงอย่างเดียว ท้ายที่สุดก็ต้องตัดสินใจนะครับขี่รถริมขอบทางนะครับแบบ ช้าๆไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสหายโยทำไมช้าได้ขนาดนี้นะครับผม เป็นไปไม่ได้ที่จะตามเราไม่ทันเพราะเราก็ขี่ไม่ถึง100เลยนะ
โอ้
รู้ไม่เห็นเลย ได้ยินแต่เสียง
ตุ๊บเลยเตะ
ฮะ
เสียงตุ๊บเลยเตะ
เสียงป้องแรง
มันบ่ไปฟังคุณแต่มันลงขางเลยเห็นปะ
ผมเห็นมันตีลังกาลงนี้อยู่ แต่ไม่รู้ลงแถวไหนไงเจ้าจะเอาปะนี่ ไม่เอาก็ทิ้งเลย
โอ้มันคือตีหาพ่อ ให้มันอยู่ไกลไหมเลยคิดว่า
ดีนะไม่มีรถวิ่งตามอ่ะ ได้ยินแต่เสียงปิ้งลิงเอ๊ะเสียงอย่างว่าปิ้งลิงก็เลยหันกลับหลัง
อยู่แถวไหน ไกลไหมที่ได้ยินเสียง
นี่แหละกล่องมันอยู่ตรงนี้
กองอยู่ตรงนี้
เอ๊ะแต่เห็นมันตีลังกา มันตีลังกาลง
มันต้องมาอย่างนี้เพราะว่ามันมีแรงดึง
ผมเห็นมันลงแถวไหนไงมัน ถ้าลงตรงหญ้าเขามันก็ไม่เห็น
โอ้ยข่อยก็บอกแล้วว่ามันติดฮัดดีว่าสันเด้
มีรอยตกลงมาอีกแก้ว
ไม่เห็นรอยร่องรอยกิ้งมาเหรอ
รอยมันตกตรงนั้นน่ะ
โอ้
ตีลังกามันตีลังกา เห็นมันกระดอนอยู่ผมมองกลับหลังเห็นกระดอนอยู่ไม่รู้ลงแถวไหน ตามผมเว้ย เอาเห็นแตกเหนียว ลองตกลงมามันต้อง
เห็นแต่กล่องเลยใช่ปะ
เห็นกล้องแล้วกล้องมันเบา แรงพัดไปนู่นแล้ว ลอยมันตกบักแรงเป็นหลุมเลย แรงเสียแล้วเนี่ยเดี๋ยว ไม่น่าลงหาหรอก แถวนี้แหละเห็นมันลงแถวๆนี้ เพราะมันมาลงหมด มันกระดอนน่ะ
อ๋อ
มันต้อง ผมว่ามันต้องบิดลงไปแล้วมันเลยดูดากแน่นอนเลย
ไปตามมันเถอะ
เลื่อนกระดอน ข้าม
ไปตามมันไม่เห็นละ เอาทีมรถสายหน่อย ว่าประโยชน์
นี่เสียงปิ้งลิงอ๋อเสียงยังวะหันหลังมาเอา
แล้วก็ท้ายที่สุดผมก็ตัดสินใจที่จะไม่หาต่อนะครับช่างมันนะครับอะไรกล่องนั้นก็ปล่อยมันไป <laughs> ไม่เป็นไรเราก็ไปต่อนะครับแต่ว่านี่นะครับผม เสื้อที่พวกเราพันอะไรมานี่มันอยู่ตรงเมื่อกี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตเห็นนะครับแต่ว่ากล้องมันบังเอิญถ่ายเจอนะฮะ <laughs> ผมก็นี่แหละนะครับเพิ่งมาเจอในคลิปว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เองมันอยู่ข้างๆนะเสื้อสีเขียวมันพันไว้ที่มันหลุดออกจากกล่องอีกทีนึงนะฮะ <laughs> ก็เป็นว่านั่นแหละนะครับผมก็หาไม่เจอแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมก็ขี่รถมาเรื่อยๆแต่ว่าประเด็นคืออ้าวแล้วสหายโยมันไปอยู่ไหนทำไมมันไม่ตามผมมานะครับ ผมขี่ไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าอ้าว มันไม่น่าจะช้าขนาดนี้นะ ผมก็เลยต้องตัดสินใจนะครับตัดสินใจชะลอ มันก็ไม่น่าจะช้าได้ขนาดนี้นะก็จอดอีกรอบหนึ่งนะครับผม และประเด็นก็คือมันเริ่มนานเข้าแล้วผมจอดรออยู่ตรงนี้ประมาณสัก5 นาทีได้แต่ว่ามันไม่มีวี่แววว่ามันจะขี่ตามมาเลยเอ้า รถจะเสียก็ไม่น่าจะใช่แต่ทำไมมันไม่มาสักทีวะ ถ้างั้นผมก็ตัดสินใจนะครับย้อนกลับไปดูมันอีกทีนึงนะ <laughs> ไม่ไหวนะครับมันเกิดอะไรขึ้นสหายโยนี่ชอบทำตัวมีปัญหาอยู่เรื่อยนะครับผม ต้องรอจังหวะรถแบบว่างๆแล้วก็ เลี้ยวไปเลยนะครับผมย้อนแบบ แนบชิดติดขอบทางเช่นเดียวกันนะครับผมขี่เบาๆไปเช่นเดิมนั่นเอง
จอดได้ยัง อ๋อติมีคนเอามาให้ติ
บ่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น ลง
ก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชม <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสหายโยไปเจอกองผ้าสีเขียวๆอยู่ข้างทางซึ่งผมไม่ได้สังเกตนะครับ แต่ว่าสหายโยก็เจอแล้วก็เก็บมานะครับ ต้องเป็นอะไรที่สามารถแก้ตัวได้นะครับ หลังจากการที่ทำมันพลาดล่วงหล่นลงบนพื้นถนนนะฮะท้ายที่สุดก็ได้กลับมานะครับกองอะไรกองนี้เยี่ยมยอดเลย ต้องขอขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากมายจากใจของ Channel SoL Rider เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ